สวัสดีอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ก็นางสาวธัญรัตน์ ตันแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่นะคะ ก็วันนี้นะคะหนูจะมารายงาน ไม่อยากใช้คำรายงาน ใช้คำว่าแลกเปลี่ยนดีกว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในเรื่องที่หนูทำก็คือการแนะนำโรงเรียนในบทที่2ของอากิโกะโตโทโมดาจิค่ะ นะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ หนูใช้นักเรียนในทำกิจกรรมก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะจำนวน 20 คนนะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่จะให้นักเรียนไปร่วมทำกิจกรรมในร่วมพูดคุยนะคะ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนเคเซนจกกัคุเอ็นนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนของหนูได้มี MOU กับทางโรงเรียนเคเซนนะคะ ก็เลยถือโอกาสจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะคะ โดยหัวข้อ topic ที่ได้นำมาทำกิจกรรมนะคะ คือกฎแนะนำโรงเรียนนะคะบทที่ 2 ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ เวลาเรียนนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ คือคาบเรียนก็เป็นคาบที่สอนพวกบุญโปไวยากรณ์นี้นะคะคำศัพท์ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 6 คาบค่ะ และในส่วนของกิจกรรมนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด 7 คาบด้วยกันค่ะ ค่ะ สาเหตุที่เลือกทำในบทนี้นะคะ ก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นว่าโรงเรียนได้มี MOU กับทางโรงเรียนเคเซนนะคะ ก็ปกติแล้วทางโรงเรียนเราจะมีการแลกเปลี่ยนระยะสั้นที่จะให้นักเรียนทางนางเคเซนมาเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะ แต่เนื่องจากปีนี้นะคะ เกิดสถานการณ์โควิด-19 ขึ้นนะคะ ก็เลยได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนโดยแนะนำสถานที่ภายในโรงเรียนให้กับนักเรียนชาวญี่ปุ่นผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ แล้วหลังจากที่นักเรียนของเราได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยแนะนำสถานที่ภายในโรงเรียนแล้วก็จะให้นักเรียนนำข้อมูลที่ได้จากการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ มาแสดงความคิดเห็นกันในเรื่องความเหมือนและความแตกต่างระหว่างโรงเรียนไทยและโรงเรียนญี่ปุ่นค่ะ เป้าหมายของกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ คือนักเรียนนะคะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลโรงเรียนไทยกับโรงเรียนนักเรียนชาวญี่ปุ่นได้ค่ะ เป้าหมายที่2นะคะ คือนักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างของโรงเรียนไทยและโรงเรียนญี่ปุ่นได้ เป้าหมายมีอยู่2ข้อค่ะ ส่วนสมรรถนะที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3สมรรถนะด้วยกัน แน่นอนก็คือสมรรถนะแรกคือการสื่อสารนะคะ สมรรถนะที่2คือการคิดนะคะ และสุดท้ายก็คือการใช้ทักษะชีวิตค่ะ เราจะเห็นสมรรถนะนี้ปรากฏอยู่ในกิจกรรมนี้ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะที่ใช้ก็จะใช้ในกระบวนการรูปแบบของ G plus 5 step นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 step ด้วยกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่อธิบายในกิจกรรม step แรกนะคะ ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมแรกได้ทางตัวหนูเองก็ได้มีการไป research ข้อมูลนะคะ ได้ถามคำถามกับโรงเรียนญี่ปุ่นที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก่อนว่าทางญี่ปุ่นเขาต้องการอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับทางโรงเรียนเรานะคะ จากนั้น อาจารย์ญี่ปุ่นเขาก็จะไปรวบรวม คำถามของนักเรียนว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนไทยของเรา เขาก็จะส่งทางอีเมลมา และจากนั้นหนูก็นำ ไอ้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ข้อมูลสิ่งที่นักเรียนญี่ปุ่นอยากรู้มา เผยแพร่ให้กับนักเรียนเราว่าเนี่ยคือสิ่งที่คนญี่ปุ่นอยากจะรู้ และจากนั้นเราก็เริ่ม step ที่ 1 เลยค่ะ ก็เริ่มเป็นขั้น step คือ gathering นะคะ ก็นักเรียนก็จะดูสิ่งที่คนญี่ปุ่นอยากจะรู้ แล้วก็นำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่า ในโรงเรียนของเราอ่ะมีสถานที่ไหนที่ เราสามารถแนะนำให้กับนักเรียนชาวญี่ปุ่นได้บ้างนักเรียนก็จะจับกลุ่มกันนะคะ พอจับกลุ่มกันแล้วเขาก็จะเลือกสถานที่ ที่เขาอยากจะแนะนำ ให้กับชาวญี่ปุ่น โดยต้องสอดคล้องกับสิ่งที่สถานที่ที่คนญี่ปุ่นเขาอยากจะรู้ด้วยนะคะ และจากนั้นพอนักเรียนเลือกได้ เขาก็จะมีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่เขาเลือกว่าสถานที่ที่เขาเลือกมันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เขาหามามาทำในรูปแบบแผนผังความคิดนะคะ จากนั้นเราก็จะไป step ที่ 2 ก็คือ processing นะคะ ก็คือนำข้อมูลที่ถูกเรียบเรียงเป็นแผนผังความคิดมาเรียบเรียงเป็นประโยคภาษาญี่ปุ่นที่เข้าใจง่าย แล้วพอเขาเรียบเรียงเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งให้คุณครูค่ะ ตรวจดูเรื่องไวยากรณ์คำช่วยพวกคำศัพท์ว่าคำศัพท์โอเคไหมคำศัพท์ยากเกินไปหรือเปล่า ไวยากรณ์ใช้ถูกหลักไหมอย่างนี้ค่ะ ต่อมาก็จะไป step ที่ 3 ก็คือ applying and constructing the knowledge นะคะ ก็เป็นขั้นที่นักเรียนลงมือสร้าง PowerPoint ขึ้นมานะคะ PowerPoint แนะนำโรงเรียน และจากนั้นพอเขาสร้าง PowerPoint เสร็จปุ๊บ เขาก็จะนำไอ้ PowerPoint เนี่ยไปฝึกซ้อมนำเสนอกับเพื่อนต่างกลุ่มค่ะ แล้วเพื่อนต่างกลุ่มเขาก็จะแบบให้ feedback กลับมาว่า เอ้ย ตรงนี้ควรปรับปรุง ตรงนี้ยังพูด ตะกุกตะกักอยู่นะ เขาก็จะให้ feedback กัน แล้วเขาก็จะไปปรับปรุง แล้ววันก่อนที่จะนำเสนอจริง เราก็จะได้ให้นักเรียนไปฝึก พูดคุยนะคะ ฝึกนำเสนอกับอาจารย์ชาวญี่ปุ่นก่อน เพื่อเป็นการฝึกซ้อมขั้นสุดท้ายก่อนที่จะนำตรงเนี้ยไปพูดกับ นักเรียนญี่ปุ่นจริงๆนะคะ และนักเรียนก็จะได้ feedback จากอาจารย์ญี่ปุ่นตรงอาจารย์ญี่ปุ่นมา แล้วก็นำ feedback อาจารย์ญี่ปุ่นน่ะที่เขาให้มามาปรับปรุงในส่วนที่ขาดค่ะ ส่วน step ที่ 4 นะคะก็เป็นวันหับเปียวจริงๆ ก็คือ applying the communication skill นะคะ ก็นักเรียนก็จะทำกิจกรรมนะคะ แลกเปลี่ยนแนะนำโรงเรียนนะคะ ให้แก่นักเรียนชาวญี่ปุ่นผ่านทาง ออนไลน์ผ่านทางโปรแกรม Zoom ค่ะ แล้วพอเขาแลกเปลี่ยนแนะนำโรงเรียนตัวเองเสร็จปุ๊บก็จะมีช่วงสุดท้ายที่ยังเหลือเวลาอีกหน่อยนึงก็จะให้เขาได้ถามตอบกันนะคะ พูดคุยถามกันสอบถามกัน และสุดท้าย step 5คือ self regulating ค่ะคือขั้นประเมินก็จะให้นักเรียนนำข้อมูลที่เขาได้จากการแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนญี่ปุ่นน่ะมาสรุป ความเหมือนความแตกต่างระหว่างโรงเรียนไทยและโรงเรียนญี่ปุ่นโดยเขียนออกมาด้วยรูปแบบแผนผังความคิดค่ะ อันนี้ก็คือลำดับการกิจกรรมที่หนูทำนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูแต่ละ step เห็นภาพที่มันชัดเจนเนาะก็คือ step แรกค่ะ category ก็อย่างที่บอกว่าให้นักเรียนหาข้อมูลมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ สรุปออกมาเป็นแผนผังความคิด ตัวแผนผังความคิดด้วยความก็จะมีหัวข้อแบบ อย่างเช่น กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเรือนไทย ก็จะต้องบอกว่าเรือนไทยเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน เช่น ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอาคารซีอยู่หน้า ห้องสมุดเขาก็ต้องเขียนอธิบายว่ามันอยู่ตรงไหนของโรงเรียน และจากนั้นในเรือนไทยมีอะไรเขาก็ต้องเขียนว่าเรือนไทยมี ข้างล่างชั้นหนึ่งของเรือนไทยเป็นห้องศิลปะเขาก็เขียนอธิบายมา แล้วก็บอกจุดเด่น จุดเด่นของเรือนไทยคืออะไรก็คือเป็นบ้านทรงไทยแบบโบราณอะไรเขาก็เขียนอธิบายมา และสุดท้ายตรงนี้นะคะก็ เป็นหัวข้อที่บอกว่า แล้วไอ้เรือนไทยตรงที่เขาเลือกมาเนี่ย มันมีส่วนที่คนญี่ปุ่นเขาอยากจะรู้ไหม นะคะ ที่เราไป search ข้อมูลมาว่าคนญี่ปุ่นเขาอยากจะรู้อะไร แล้วมันมีตรงไหนที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คนญี่ปุ่นอยากจะรู้นะคะเขาก็ จะทำเป็นแผนผังความคิดมา และจากนั้นนะคะ พอทำเป็นแผนความคิดปุ๊บเขาก็จะมาสู่ step ที่2คือ processing ก็จะเป็นชิ้นงานนักเรียนที่ นำข้อมูลแผนผังความคิดเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นประเด็น ให้เขาเขียนเป็นร่างเป็นภาษาไทยก่อน แล้วจากนั้นค่อยเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็จะมีให้ว่าบอกว่าสถานที่ที่แนะนำคือที่ไหนทำไมถึงเลือกที่นี้ล่ะ แล้วตรงสถานที่ที่หนูเลือกอ่ะมัน มีอะไรบ้างนะคะ มันมีจุดพิเศษยังไง แล้วมันมีสิ่งที่คนญี่ปุ่นจะรู้ไหม และจากนั้นเขาก็จะเขียนเรียบเรียงเป็นภาษาญี่ปุ่น โดยใช้ภาษาญี่ปุ่นง่าย ๆ ก็คือใช้ภาษาญี่ปุ่นที่เรียนมาในบทที่2นี่นะคะ เราจะไม่ใช้ภาษาญี่ปุ่นที่มันยาก เพราะว่านักเรียนเพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นมา ก็จะเรียนแค่บทแนะนำตัวแล้วก็ บทที่แนะนำสถานที่แนะนำโรงเรียนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ นักเรียนเขาก็ จะสร้างผลงาน PowerPoint ของเด็กขึ้นมา อันนี้เป็นของกลุ่มโรงอาหารค่ะ นักเรียนเขาก็ มี ทำสไลด์มาให้เราดูก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะส่งสไลด์มาให้เราตรวจดูว่า ไวยากรณ์ที่หนูเขียนพิมพ์ถูกไหม มีคำศัพท์ตรงไหนพิมพ์ตกหล่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เราตรวจสอบดูเบื้องต้นก่อน นะคะ แล้วถ้าเกิดเราโอเค แล้วก็ให้เขานำไปฝึกซ้อมกันระหว่างกับเพื่อนระหว่างกลุ่มค่ะ แล้วพอฝึกซ้อมกับเพื่อนระหว่างกลุ่มแล้ววันก่อนนำเสนอจริง เราก็จะให้เขาได้ฝึกซ้อมกับอาจารย์ชาวญี่ปุ่นจริงๆนะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะนำเสนออาจารย์ทางญี่ปุ่นเนาะเขาก็ได้มีการแนะนำโรงเรียนของตัวเองก่อนโรงเรียนเคเซกาคุเอ็นก่อนนะคะ เพราะว่าในวันจริงแล้วอ่ะเรา มีเวลาแค่2คาบเนาะก็คือแล้วแต่2คาบเนี่ยก็จะแบ่งเป็น1คาบก็จะไปเจอกับนักเรียนคนละห้องนะคะก็เลยแบบเวลาให้กับฟังฝั่งนู้นเขาแนะนำอาจจะไม่พอก็เลยยกยอดมาให้ทางญี่ปุ่นเขาแนะนำโรงเรียนของตัวเองใน วันซ้อมก่อนวันจริงก่อนค่ะโดยพอทางเคเซนเขาได้แนะนำสถานที่ภายในโรงเรียนแล้วเขาก็เป็นตาของนักเรียนเราที่จะแนะนำสถานที่ของโรงเรียนเราขึ้นมาและหลังจากนั้นอาจารย์เขาจะให้ feedback กลับมาอาจารย์ชาวญี่ปุ่นก็ให้ feedback กลับมาอย่างอาจารย์ท่านแรกนะคะก็ให้ feedback กลับมาว่า อย่างห้องดนตรีไทยอ่ะเขา ให้ภาพมาให้ภาพเครื่องดนตรีมาแต่ ไม่มีเสียงแต่ถ้าเกิดใส่เสียงเข้าไปในเครื่องดนตรีอ่ะใส่เสียงประกอบไปด้วยก็น่าจะดีทำให้เห็นภาพได้ว่าอ๋อเครื่องดนตรีนี้เนี่ยมันมีเสียงแบบไหนก็ทำให้แบบคนดูรู้สึกได้รู้สึกน่าสนใจขึ้นนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งก็จะให้ คอมเมนต์ในเชิงกำลังใจบอกว่าเพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเก่งมากเลยนะพูดได้คล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนำ feedback ที่ได้จากอาจารย์ญี่ปุ่นไปบอกกับนักเรียนนักเรียนก็ จะได้นำไปปรับปรุงอีกทั้งนักเรียนก็จะได้มีกำลังใจในการทำด้วยนะคะในการชิ้นงานต่อไป ต่อมานะคะก็จะเป็น วันที่นำเสนอจริงนะคะก็จะมีบรรยากาศนะคะบรรยากาศการจัดกิจกรรมออนไลน์จริงๆนะคะเดี๋ยวจะให้ดูในช่วงที่นักเรียนนะคะกำลังแนะนำที่ตั้งของ สถานที่ซึ่งกลุ่มที่เอามาเป็นห้องดนตรีนะคะเดี๋ยว เปิดให้ดู สักเล็กน้อยนะคะ
階の音楽施設はサンキオのビルの上にあります。右は第五校舎と美術館です。
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นนาทีที่3นะคะก็จะเป็นที่นักเรียนนำคอมเมนต์ของอาจารย์ญี่ปุ่นนะคะที่บอกว่าให้เพิ่มเสียงเครื่องดนตรีเข้าไปปรับปรุงมาในใส่ในสไลด์เขาก็นำตรงเนี้ยที่อาจารย์คอมเมนต์นะ feedback กลับมานำมาปรับปรุงชิ้นงานของตัวเองด้วยก็จะออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ
これはอังกะลุงです。これは酒です。
ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะหลังจากสิ้นสุดกิจกรรมแล้วนะคะทางโรงเรียนเคเซนเขาก็ได้มีการอัปโหลดนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำกับโรงเรียนเรานะคะลงหน้าเว็บเพจของโรงเรียนแล้วทางอาจารย์เขาก็ได้ส่งลิงก์มาเราก็นำไปเปิดให้กับนักเรียนได้ดูนะคะนักเรียนพอเห็นปุ๊บเขาก็จะแบบรู้สึกดีใจนะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยได้แบบไปปรากฏ เรื่องราวของตัวเองอยู่ในเว็บเพจของโรงเรียนญี่ปุ่นด้วยนักเรียนก็จะตื่นเต้นกันมากค่ะ จากนั้นนะคะหลังจากที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางโรงเรียนเคเซนแล้วนะคะ ก็ได้นำข้อมูลที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมาเขียนแผนผังสรุปความเหมือนและความแตกต่างนะคะ โดยอย่างนักเรียนคนนี้นะคะเขาก็จะบอกความเหมือนระหว่างโรงเรียนไทยกับโรงเรียนญี่ปุ่นว่าความเหมือนก็คือที่ญี่ปุ่นมีการ เรียนการเกษตรเหมือนกันปลูกผักเหมือนกันนะ ส่วนความแตกต่างก็คือ เวลาเรียนของญี่ปุ่นจะ ไม่เท่ากับโรงเรียนไทย อันนี้ที่เขาสังเกตได้ค่ะ ส่วนอีกคนเขาก็บอกว่าความเหมือนก็คือ มีการเข้าแถวเหมือนกันเลยนะคะ โรงเรียนญี่ปุ่นก็มีการเข้าแถวเหมือนกัน และสิ่งที่แตกต่างคือที่ญี่ปุ่นเขาแต่งตัวฟรีสไตล์ได้แต่ที่ไทยยังแต่งตัวตามระเบียบอยู่อย่างนี้นะคะ ที่เขา จับประเด็นได้ ค่ะ ส่วนในเรื่องการประเมินค่ะก็จะมีการประเมินอยู่ 3 ช่วงด้วยกันก็คือการประเมินระหว่างกิจกรรม การนำเสนอและหลังกิจกรรม การประเมินระหว่างกิจกรรมก็เป็นการประเมินเพื่อดูความก้าวหน้านะคะ และก็เพื่อประเมินสมรรถนะการใช้ทักษะชีวิตของนักเรียน ส่วนการประเมินเรื่องการนำเสนอก็ใช้การประเมินในแง่ของการสื่อสาร สมรรถนะการสื่อสาร และหลังกิจกรรมก็จะเป็นการประเมินเพื่อดูสมรรถนะการคิดของนักเรียนค่ะ อันนี้เป็นแบบประเมินระหว่างกิจกรรมนะคะ โดยแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือประเมินดูความก้าวหน้าของโรงเรียนก็จะมี feedback จากครู การประเมินภายในกลุ่ม ประเมินตนเอง ประเมินระหว่างกลุ่ม แล้วก็ผลสะท้อน feedback จากอาจารย์ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนในเรื่องของการใช้ทักษะชีวิตก็จะเป็นการประเมินในชั้นเรียนนะคะ พฤติกรรมในชั้นเรียนไอ้ก็เป็นการที่ครูไปสังเกตนักเรียนว่านักเรียนมีการตอบคำถามในชั้นเรียนไหม การแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์หรือเปล่า มีการยอมรับฟังความเห็นคนอื่นไหม รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองไหม แล้วสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้เปล่านะคะ ก็จะมีเกณฑ์คะแนนให้ 3 4 3 2 1 แล้วก็นำคะแนนที่รวมในแต่ละหัวข้อมารวมกัน แล้วก็สรุปเป็นระดับคุณภาพว่าระดับดีมาก ดีพอใช้หรือปรับปรุงค่ะ ในแง่ของการประเมินนำเสนอก็จะให้นักเรียนนะคะ นักเรียนชาวญี่ปุ่นเขาประเมิน โดยมีรายการประเมินอยู่ 4 รายการก็คือ เข้าใจเนื้อหาไหมที่นำเสนอข้อมูลมีความเพียงพอไหม ความรู้ไหนในการเสนอ แล้วก็ความน่าสนใจในการเสนอนะคะ ก็จะมีระดับการประเมินอยู่ 5 ระดับด้วยกันก็คือとてもよくできた十分にできた大体できたもう少しあまり良くないนะคะ ก็จะให้เกณฑ์ตามนี้ค่ะ ส่วนหลังทำกิจกรรมนะคะก็จะเป็นการประเมินดูแผนผังความคิดที่เขาสรุปมาว่า โดยญี่ปุ่นมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไง กับประเด็นการประเมินก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นนะคะ คือรูปแบบแผนผังความคิดว่า แผนผังความคิดเนี่ยดูง่ายไหม ดูแล้วงงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้อมูลนะคะว่ามีความเหมือนไหม ความเหมือนของญี่ปุ่นล่ะมีบอกหรือเปล่า แล้วบอกความ แตกต่างของญี่ปุ่นมีไหมในแผนผังนี้ และความน่าสนใจ แล้วก็ มีการรวมคะแนนให้คะแนนโดยเป็น มี 4 ระดับนะคะ คือดีมาก 3 ดี 2 ปานกลาง 1 ปรับปรุงค่ะ แล้วก็นำคะแนนมารวมกันเพื่อหาระดับคุณภาพว่าดีดีมากพอใช้หรือปรับปรุงค่ะ ความสำเร็จในการทำกิจกรรมนะคะ ก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็มีอยู่ 2 อย่างนะคะ คือการที่นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยน ข้อมูลไทยกับญี่ปุ่นนักเรียนทำได้ไหมก็นักเรียนสามารถนำเสนอได้ก็ถือว่าตรงนี้บรรลุค่ะ อย่างที่2นะคะ คือนักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างของเรียนไทยและญี่ปุ่นได้ไหมก็นักเรียนก็ทำได้เพราะนักเรียนสามารถสรุปเป็นชิ้นงานแผนผัง mind mapping ได้ค่ะ ในความสำเร็จของในแง่ของสมรรถนะนะคะสามารถในแง่ของการสื่อสารนะคะ ก็คือเห็นได้ชัดว่านักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลภายในโรงเรียนแก่ชาวญี่ปุ่นได้ อันนี้ก็ถือว่า บรรลุนะคะ ส่วนสมรรถนะในการใช้ทักษะชีวิตก็คือ นักเรียนสามารถให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกลุ่ม และแบ่งหน้าที่ของตัวเองได้นะคะ โดยก่อนทำกิจกรรมแล้วก็จะให้มีใบชีตตรงนี้ให้ได้เขียนหน้าที่ของตัวเองว่าตัวเองจะทำอะไร ซึ่งแต่ละคนก็จะแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดของตัวเองนะคะ ใครถนัดทำ PowerPoint ก็รับหน้าที่ทำ PowerPoint ไปอย่างนี้นะคะ และสมรรถนะในด้านการคิดนะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหมือนความแตกต่างของโรงเรียนไทยและโรงเรียนญี่ปุ่นได้นะคะ พูดคุยกันในชั้นเรียน แลกเปลี่ยนกันได้ และต่อมาก็คือสามารถสรุปนะคะ ความเหมือนและความแตกต่างของโรงเรียนไทยและโรงเรียนญี่ปุ่นออกเป็นแผนผังความคิดได้ นะคะ ออกเป็นชิ้นงานได้ และในการจัดการเรียนการสอนแบบปกติกับการสอนแบบสมรรถนะมันมีความต่างกันยังไง ถ้าเกิดเป็นจากที่สังเกตมานะคะ ตัวเองเนาะก็เห็นว่าถ้าเกิดแบบปกตินักเรียนจะฟังครูบรรยายเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็น และนักเรียนจะทำตามที่ครูบอก ครูบอกอะไรก็ทำนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสมรรถนะคืออันนี้นักเรียนได้ลงปฏิบัติจริง ๆ เลย และนักเรียนก็ต้องแสดงความคิดเห็นกันเอง ก็คืออย่างการเลือกสถานที่ในโรงเรียน อันนี้ครูไม่มีไปส่วนไปยุ่งเลยนักเรียนเลือกกันเองนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งนักเรียนได้คิดและได้สร้างสรรค์ผลงานตามที่ตัวเองชอบ ครูก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เขาจะเป็นคนออกแบบเองหมดเลยว่าเขาจะนำเสนอ PowerPoint แบบไหนอย่างนี้ค่ะ และพฤติกรรมระหว่างเรียนกับหลังเรียนของนักเรียนนะคะ ที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปก็คือนักเรียนมีการคิดที่เป็นระบบมากขึ้น เขาจะคิดแบบเป็น step มากขึ้น ไม่คิดแบบโดดไปโดดมาข้ามไปข้ามมา เขาจะคิดแบบมีการวางแผนที่ชัดเจนเป็นระบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็นักเรียนมีการขอคำปรึกษานอกชั่วโมงเรียนมากขึ้น บางคนก็มาขอคำปรึกษา นอกจากชั่วโมงเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือบางคนทักไลน์มาอย่างเงี้ยค่ะ ทักไลน์มาถามสอบถามให้เรา ช่วยในเรื่องการทำสไลด์ก็มีค่ะ ขอคำปรึกษา และนักเรียนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนมากขึ้นด้วย อันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ เขากล้าที่จะพูดขึ้นจากตอนแรกที่ไม่ค่อยได้ กล้าจะพูดเท่าไหร่ เรื่องที่ฉุกคิดได้นะคะ จากการที่ทำกิจกรรมนี้ก็คือในการจัดกิจกรรมเราต้องคำนึงถึงระดับความสามารถของนักเรียน อย่างที่บอกว่า นักเรียนของเราเป็นนักเรียนม.4 เขาเพิ่งเริ่มเรียนดังนั้นความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นของเขาก็จะมีน้อยกว่านักเรียนม.5 และม.6 ดังนั้นเวลาเราออกแบบกิจกรรมเราก็ต้องดูคำนึงถึงความสามารถตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดเราออกแบบกิจกรรมยากเกินไปนักเรียนก็จะเกิดการแบบ รู้สึกยากไม่อยากทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องออกแบบให้มัน เข้ากับความสามารถทางภาษาของเขาด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการแจ้งจุดประสงค์การทำกิจกรรมนักเรียนทราบเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือถ้าเราไม่ได้แจ้งจุดประสงค์ว่าเราทำเพื่ออะไรนักเรียนก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะคะ และการสำรวจข้อมูลชาวญี่ปุ่นที่อยากรู้เป็นเรื่องสำคัญคือ เวลาเราจะนำเสนอสถานที่คนญี่ปุ่นฟังเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาอยากจะรู้ไหม เพราะถ้าเกิดเรานำเสนอไปแล้วแบบเป็นสิ่งที่เขาแบบ ไม่ได้อยากรู้แล้วแบบบางครั้งเขาก็จะแบบ ฟังผ่านๆแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ความ สนใจมากแต่ถ้าเกิดเราพูดในสิ่งที่เขาอยากรู้เขาจะมีความตั้งใจและอยากจะฟังในสิ่งที่เรานำเสนอค่ะ แล้วก็ควรสอนวิธีการใช้ซูมให้กับนักเรียนอันนี้คือประสบกับตนเองมาคือปกติทางโรงเรียนจะถนัดใช้Google Meet นะคะในการ เรียนออนไลน์อย่างนี้เนาะแต่ว่าพอมาเปลี่ยนใช้ซูมปุ๊บนักเรียนเขาก็จะงงว่าแชร์ตรงไหนอะไรยังไงคือการสอนกับวิธีการใช้ซูมกับนักเรียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญจะทำให้แบบประหยัดเวลาในการนำเสนอมากขึ้นค่ะ แล้วก็ควรสำรวจความพร้อมของห้องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในวันจริงอย่างที่พบเจอประสบปัญหามานะคะคือ คอมพิวเตอร์ในห้องที่ใช้ มันจะมีคอมบางเครื่องที่ใช้ไม่ได้แล้วก็เสียงลำโพงไม่ได้ยินนะคะคือปัญหาก็ต้องแก้ไขกันหน้างานอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างการติดตามชิ้นงานของนักเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าบางทีนักเรียนเขาชอบ บางครั้งนักเรียนเขาก็จะแบบทำมาแต่เขาไม่ได้เอาให้เราดูแต่ถ้าเกิดเราแบบถามนักเรียนว่า ลองเอางานมาให้ครูดูได้ไหมเผื่อมีตรงไหนที่ครูจะสามารถช่วยดูแล้วให้คำแนะนำได้อย่างเงี้ยค่ะการติดตามนักเรียนก็จะเป็นการติดตามดูว่าระดับความสำเร็จของงานเขาว่าผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกัน ค่ะก็ขอขอบคุณ นะคะที่รับฟังและร่วมรับฟังการรายงานผลครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ